เห็นหลาย ๆ คนถามเข้ามาว่าทำไมการที่กัมพูชาเอาเพลงจากทั่วโลก โดยเฉพาะเพลงของไทยไปทำเป็นเพลงของตัวเอง แล้วก็มาหาว่าทั้งโลกเนี่ยก๊อปปี้ผลงานของเขาทำไมเขาไม่โดนอะไรเลยเหรอ เรื่องลิขสิทธิ์ล่ะทำไมเขาไม่โดนฟ้อง วันนี้พี่หนวดจะมาอธิบายให้ฟังครับ เริ่มจากสาระกันก่อนเลย ถ้าถามว่ามันมีลิขสิทธิ์ไหมมีครับ ผิดกฎหมายไหม ผิดครับ ฟ้องได้ไหม ฟ้องได้สิครับ แต่เรื่องมันเป็นอย่างนี้ กฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นกฎหมายที่คุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งโดยหลักการแล้วอ่ะ กฎหมายของแต่ละประเทศเนี่ยจะคุ้มครองงานที่สร้างขึ้นมาภายในประเทศของตนเองครับ อย่างไรก็ตาม มันก็มีสนธิสัญญาแล้วก็อนุสัญญาที่หลายประเทศทั่วโลกเป็นภาคี เพื่อให้การคุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นไปในระดับสากล สนธิสัญญาที่สำคัญที่สุดก็คือ สนธิสัญญาเบิร์นที่ไทยและกัมพูชาเนี่ยต่างก็เป็นสมาชิก อนุสัญญาฉบับนี้กำหนดให้ประเทศสมาชิกต้องให้การคุ้มครองลิขสิทธิ์ของประเทศสมาชิกอื่นๆ เหมือนกับการคุ้มครองงานของประเทศตัวเอง ดังนั้นลิขสิทธิ์เพลงไทยจึงได้รับการคุ้มครองในประเทศกัมพูชา และในประเทศสมาชิกอื่นๆของอนุสัญญาเบิร์นด้วย และทำไมเราถึงไม่เคยเห็นข่าวการฟ้องร้องกันเลย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ การฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์ข้ามประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากครับทำให้ไม่ค่อยมีข่าวการฟ้องร้องออกมาบ่อยนะ อธิบายง่ายๆ ก็คือกระบวนการฟ้องร้องเนี่ยมันซับซ้อน การฟ้องร้องข้ามประเทศเนี่ยต้องดำเนินตามกฎหมายของประเทศที่เกิดการละเมิด เช่น ถ้าเกิดคนกัมพูชาเอาเพลงไทยไปร้อง เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยก็ต้องไปฟ้องร้องที่ศาลประเทศกัมพูชา ซึ่งมันมีทั้งขั้นตอนทางกฎหมาย ไหนจะเรื่องภาษา และค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะ การฟ้องร้องเนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมาก ทั้งค่าทนาย ค่าธรรมเนียมของศาลแล้วก็อื่นๆ เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะต้องพิจารณาว่ารายได้ที่ได้จากการละเมิดอ่ะมันคุ้มค่ากับค่าใช้จ่ายที่จะต้องเสียไปในการขึ้นศาลฟ้องร้องไหม และต่อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นการยากมากสำหรับการพิสูจน์ความเสียหาย ว่าการที่เขาเอาเพลงของเราไปแปลงเนี่ยมันทำให้เกิดการเสียหายต่อตัวศิลปิน หรือว่าต่อเจ้าของลิขสิทธิ์ยังไง เสียหายมากแค่ไหน ดังนั้นการคำนวณความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการละเมิดในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก และอาจไม่สามารถเรียกร้องการเก็บเงินค่าเสียหายได้อย่างเต็มที่ และก็มีหลายครั้งนะครับที่เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเลือกที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อขอส่วนแบ่งรายได้ หรือให้หยุดการกระทำนั้นไปเลย มากกว่าที่จะฟ้องร้องขึ้นศาลกัน ซึ่งวิธีนี้ก็เลยทำให้ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ ซึ่งโดยรวมแล้วทั้งหมดนะฮะมันก็จะแปลได้ว่ามันไม่คุ้มค่าครับ มันไม่คุ้มค่าที่จะฟ้องร้องครับ และการที่เราต้องไปขึ้นศาลที่ประเทศที่เขาละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากไง โดยเฉพาะประเทศที่ปิดตัวบิดเบือนข่าวสารให้เฉพาะกับคนในประเทศ มันก็เลยทำให้พวกเขาอะคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไปอะสิ ทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้นะครับผม อันเนี้ยเน้นสาระไปก่อนนะ คลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายตามความรู้สึกของผมให้ฟัง บอกเลยว่ามันกว่ากันเยอะ รอติดตามก็ได้เลยนะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะครับ